แม่ๆคนไหนมีอาการนี้บ้างคะ ปวดเมื่อยหลังคลอด แถมมาพร้อมกับอาการบวม แม่ๆต้องรับมือยังไง มาดูกันค่ะ ก่อนจะไปดูอย่าลืมแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจทีมงานนะคะ ใครที่กดไลค์ขอให้แม่คลอดง่ายคลอดไว ไม่เจ็บไม่จนนะคะ ช่วงใกล้คลอดจะเป็นช่วงที่ร่างกายพบอาการบวมมากที่สุดค่ะ และด้วยสาเหตุหลายอย่างเลยทำให้ร่างกายยังคงมีอาการบวมอย่างต่อเนื่องไปจนถึงหลังคลอด ซึ่งถ้าหากปล่อยทิ้งไว้นานอาจเป็นปัญหาสุขภาพตามมาได้ คุณแม่ลดอาการบวมโดยวิธีไหนได้บ้าง มาดูกันเลยค่ะ หนึ่ง อย่าปล่อยให้ร่างกายขาดน้ำ ยิ่งร่างกายมีความชุ่มชื้นอุดมด้วยน้ำ จะทำให้อาการบวมนั้นลดลงไปได้ค่ะ ซึ่งถ้าหากร่างกายขาดน้ำ จะทำให้ร่างกายสั่งให้กักน้ำ ไม่สามารถขับออก จึงเกิดอาการบวมค่ะ และที่สำคัญช่วงให้นมลูก คุณแม่ต้องดื่มน้ำมากๆ เพื่อช่วยให้มีน้ำเพียงพอต่อการสร้างน้ำนมด้วยค่ะ สอง ควบคุมการทานอาหาร ในช่วงนี้คุณแม่ต้องทานอาหารประเภทโปรตีนและแคลเซียมให้มากขึ้นค่ะ ซึ่งสารอาหารกลุ่มนี้จะช่วยลดอาการบวมลงได้ เช่น เนื้อสัตว์ต่างๆ ไข่ไก่ และนม รวมถึงน้ำแอปเปิลไซเดอร์ ก็ช่วยลดอาการบวมได้เยี่ยมมากๆเลยค่ะ และควรลดอาหารรสเค็มจัด เพราะมีปริมาณโซเดียมสูง ซึ่งจะเข้าไปกระตุ้นร่างกายให้เกิดอาการบวมมากยิ่งขึ้นค่ะ สาม นอนหลับให้เพียงพอ สำหรับคุณแม่มือใหม่อาจจะเป็นเรื่องยากที่ต้องนอนให้ครบ แปด ชั่วโมงต่อวัน และต้องคอยดูแลลูกน้อยที่ตื่นมางอแงตอนกลางคืน แต่หากคุณแม่พยายามนอนต่อวันให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะการนอนหลับที่เพียงพอจะช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดีมากขึ้น ซึ่งจะช่วยลดอาการบวมลงได้ค่ะ สี่ สวมใส่เสื้อผ้าสบาย หลังคลอดควรสวมใส่เสื้อผ้าที่เบาสบาย ไม่ให้รัดตัวมากจนเกินไปค่ะ เพื่อให้เลือดในร่างกายไหลเวียนได้อย่างอิสระ หากคุณแม่ใส่เสื้อผ้าที่รัดแน่น จะยิ่งทำให้อาการบวมลดลงได้ยากค่ะ เช่น การใส่ถุงเท้าที่รัดแน่น หรือสวมรองเท้าขนาดเล็ก อาจทำให้เท้ามีอาการบวมมากขึ้นได้ค่ะ ห้า ออกกำลังกาย การออกกำลังกายจะยิ่งกระตุ้นเลือดในร่างกายให้ไหลเวียนได้ดีค่ะ ซึ่งหลังคลอดคุณแม่ไม่ควรออกกำลังกายที่หักโหมหรือหนักมากจนเกินไป อาจเกิดอาการบาดเจ็บได้ค่ะ แนะนำการออกกำลังกายเบาๆ เช่น การเดินเล่น การวิ่งระยะสั้น เพียงเท่านี้ก็ช่วยลดอาการบวมลงได้ค่ะ เพียงทั้ง ห้า วิธีนี้ก็ช่วยให้คุณแม่ชนะกับอาการบวมหลังคลอดได้ค่ะ ดูแลตัวเองอย่างมีวินัยและสม่ำเสมอ เพียงเท่านี้ก็หมดปัญหาทุกอาการบวมลงได้ค่ะ รักสุขภาพตัวเองให้เท่ากับรักลูก
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย